อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอผมอีกครั้งนะครับ กับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดนะครับ ระบบอุปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซียนะครับ ในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ มีชื่อว่า RATNik นะครับผม โดยเราเนี่ยจะมาทำความรู้จักกับ RATNik ในเบื้องต้นกันนะครับ RATNik เนี่ยก็คือเป็นชุดเซ็ตอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ที่จะจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการทำการรบของทหารนะครับของประเทศรัสเซียเนี่ยโดยมีความเหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกับระบบของกองทัพฝรั่งเศสนะครับ จุดประสงค์หลักของ RATNik เนี่ยก็คือเพื่อยกระดับขีดความสามารถของทหารเนี่ยด้วยการปรับปรุงชุดเกราะนะครับให้มีการป้องกันทั่วทั้งร่างกายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหมวกในการช่วยรบนะครับที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ทันสมัยหลายรูปแบบ เช่น ระบบสังเกตการณ์ในเวลากลางคืน ระบบตรวจจับความร้อนนะครับ ระบบไฟฉายเป็นต้นนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบติดต่อสื่อสารที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น จะส่งผลให้ทหารเนี่ยสามารถส่งและรับข้อมูลในสนามรบได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยกองทัพรัสเซียเนี่ยได้เริ่มมีการใช้งานระบบ RATNik เป็นครั้งแรกในกองทัพนะครับ และในเวลาต่อมาเนี่ยเดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า เนี่ยทหารจำนวนกว่า แปดหมื่น นายนะครับได้ทำการติดตั้งระบบ RATNik ทู ปัจจุบันเนี่ยกองทัพรัสเซียเนี่ยกำลังพยายามพัฒนานะครับ RATNik เวอร์ชันที่ สาม ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบใหม่ๆ เช่นชุด Exoskeleton นะครับและระบบ Biomechanical Tools ที่จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของทหารให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะมาดูข้อมูลทางเทคนิคเชิงลึกกันครับ น่าสนใจมากทีเดียว อย่างที่ทราบกันนะครับว่าระบบ RATNik เนี่ยมาพร้อมกับระบบทันสมัยหลายๆ ระบบทำงานเข้าด้วยกัน และจะเป็นระบบที่ติดตั้งและทำงานในทุกมิติของการเคลื่อนไหวของร่างกายของทหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณศีรษะลำตัวขาและแขน รวมไปถึงมีระบบพยุงชีพ โดยระบบดังกล่าวเนี่ยสามารถใช้งานได้ในทหารทุกหน่วยนะครับ ระบบ RATNik เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบตรวจจับเป้าหมายของข้าศึก และระบบที่แยกแยะเป้าหมายของฝ่ายเดียวกันนะครับ เพื่อลดอัตราการสูญเสียนะครับ จากการยิงพวกเดียวกันเองอีกด้วยนะครับ โดยสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยและทหารนายนั้นๆเนี่ยสามารถนะครับดูการแสดงผลตำแหน่งของข้าศึก และตำแหน่งของฝ่ายเดียวกันเนี่ยผ่านทางอุปกรณ์มือถือได้ด้วยด้วยตนเองเลย ระบบสังเกตการณ์ของ RATNik นะครับสามารถตรวจจับเป้าหมายข้าศึกด้วยระบบอินฟราเรดนะครับในระยะที่ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเลยทีเดียว เราจะมาดูเครื่องแบบทางทหารนะครับที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของระบบ RATNik กันบ้างนะครับ เครื่องแบบของทหารรัสเซียเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นรูปแบบ camouflage นะครับ เนื่องจากถูกออกแบบมาให้ตัวลายของชุดเนี่ยสามารถลดการถูกตรวจจับจากกล้องอินฟราเรดของฝ่ายข้าศึกได้นะครับ โดยตัวเครื่องแบบและอุปกรณ์ของทหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะหรือหมวกเนี่ยยังทำมาจากวัสดุ fiber fabric อย่างดีนะครับ และคาดว่าจะสามารถป้องกันกระสะเก็ดกระสุนนะครับขออภัยและสะเก็ดระเบิด ได้ในระดับหนึ่งด้วย ที่สำคัญเนี่ยระบบ RATNIK เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบที่จะส่งข้อมูลไปยังหน่วยแพทย์ทหารได้นะครับ หากร่างกายของทหารผู้ปฏิบัติการเนี่ยเกิดภาวะผิดปกติขึ้น โดยจะมีระบบตรวจจับการทำงานอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ การหายใจระดับออกซิเจนในเลือดอย่างละเอียดเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกบันทึกเป็น Database นะครับ เป็นประวัติในฐานข้อมูลทางการแพทย์ของทหารแต่ละนายนั่นเองนะครับ เมื่อทหารได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบในสนามรบเนี่ย หน่วยแพทย์ทหารจะสามารถทำการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ผ่านระบบเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ทั่วร่างกายนะครับ ผ่านระบบของ RATNIK เนี่ย โดยจะมีการทำงานผ่านระบบ จี พี เอส ที่จะระบุได้ว่าทหารนายนั้นๆเนี่ยได้รับบาดเจ็บและอยู่ตำแหน่งใดของสนามรบนะครับ ทำให้สามารถเนี่ยคัดกรองระดับความเร่งด่วนในการรักษาได้เพื่อลดการสูญเสียของกำลังพลนั่นเองนะครับ เพราะว่าในสนามรบเนี่ยย่อมมีทหารหลายนายเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ และระบบ RATNIK เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานกลไกต่างๆของร่างกายเนี่ยหน่วยแพทย์ก็จะรู้ได้เลยว่าทหารคนนี้เนี่ยบาดเจ็บที่ไหนเบื้องต้น และสามารถคัดกรองได้ว่า รายใดเนี่ยต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนก่อนนะครับ ขีดความสามารถในการป้องกันของ RATNIK เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ RATNIK เนี่ยสามารถป้องกันร่างกายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องมาจากเกราะที่ใส่ตามจุดต่างๆของร่างกายเนี่ยยังสามารถป้องกันกระสุนสไนเปอร์เบื้องต้นนะครับแบบ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร และกระสุน เอ เค เจ็ดสิบสี่ ได้ในเบื้องต้นนะครับ ระบบอาวุธของ RATNIK เนี่ยปืนนะครับขออภัยครับ ปืนที่เหมาะแก่การใช้กับระบบของ RATNIK นี่ก็คือปืน เอ เค สิบสอง แล้วก็ปืน เอ อี เค เก้าเจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ผมได้ใส่ลิงก์วิดีโอ YouTube นะครับของต่างประเทศที่เขามีการสาธิตทดลองใช้งานระบบ RATNIK ไว้นะครับ ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ ทุกท่านดูแล้วเนี่ยคิดว่าระบบดังกล่าวเนี่ยเหมาะกับทหารประเทศเราหรือเปล่า และเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้แล้วก็ Subscribe ช่องเพื่อติดตามข่าวสารทางทหารใหม่ๆนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย RATNIK เนี่ยก็คือเป็นระบบนะครับที่มาพร้อมกับเครื่องแบบทหารตัวใหม่นะครับ เกราะอาวุธปืนระบบเซ็นเซอร์ที่มาเป็นระบบที่เราเรียกว่า RATNIK เลยนะครับ จะผูกถูกมัดเป็นระบบเลย ก็เห็นเห็นได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยมีความพยายามที่จะพัฒนาระบบของตัวเองนะครับ ของฝรั่งเศสก็มีนะครับ น่า น่าจะชื่อเฟลินถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในคลิปหน้าอาจจะเป็นการอธิบายระบบของฝรั่งเศสบ้างนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ